ฝั่งโน้นมีโดรน จรวดใหญ่ พร้อมสู้รอบสองหรือไม่ วิเคราะห์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดย Hey Lao Song ภาพรวม ระเบิดข่าวชายแดน ฝั่งโน้นพร้อมหรือยัง สถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชายังคงมีความเปราะบาง แม้จะมีเสียงเรียกร้องหยุดยิง ทว่าฝ่ายโน้นยังคงเติมกำลังอย่างเงียบๆ พร้อมดันรอบสองที่จะมาเหนือการหยุดสัญญาณ โดยเฉพาะสองเครื่องมือทางทหารที่เป็นประเด็นร้อน โดรนรุกลาน พุ่งตรงจากฝั่งกัมพูชา อาวุธรุนแรงอย่าง PHL-03 หรือ PSL-03 ที่ใช้ยิงเซลโลกว้างและไกล เจาะจรวดแรง PHL-03 คืออะไร อันตรายแค่ไหน PHL-03 คือระบบจรวดหลายลำกลองขนาด 300 มิลลิเมตร ที่กัมพูชาได้รับจากจีนจำนวนทั้งหมด 6 ลำ โดยมีพิสัยยิงสูงสุด 70 ถึง 130 กิโลเมตร และสามารถใช้งานได้ไกลกว่าระบบ BM-21 ที่เคยถูกใช้ก่อนหน้านี้ การยิง 1 ชุด จรวด 12 ลูกพร้อมกัน สามารถครอบคลุมพื้นที่กว้างถึง 67 เฮกตาร์ และเป็นภัยต่อทั้งทหารและพลเรือน หากไม่ได้กำหนดเป้าหมายชัดเจน ถึงแม้มีรายงานว่าไทยรับทราบที่ตั้งของระบบเหล่านี้แล้ว แต่ยังไม่มีการใช้งานจริง และกัมพูชายังปฏิเสธการยิงใดๆทั้งสิ้น KS-1C ระบบป้องกันอากาศ แต่ไม่เคยใช้จริงเลย กัมพูชาได้รับระบบ KS-1C จากจีนจำนวน 4 แบตเตอรี่ในปี 2024 ครอบคลุมทั้งการยิง UAV และเครื่องบินรบระยะกลาง แม้มีในระบบแล้ว แต่แทบไม่เคยใช้ในภารกิจจริงเลย อาจเป็นไปได้ว่าจีนควบคุมไม่ให้ใช้ด้วยเหตุด้านการทูตและภาพลักษณ์ โดรนรุกราน จุดเสี่ยงซ้อนความไม่มั่นใจ มีรายงานว่าโดรนทั้งแบบสำรวจและแบบกามิคาเซ่ของกัมพูชา ได้บินเข้ามาในเขตไทยหลายครั้ง แม้จะรุนแรงไม่เท่าจรวด แต่ก็ทำให้เกิดความกังวลว่าภัยจะพลิกเกมได้ทุกเวลา แม้ไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ทางการไทยกำลังประเมินว่า เขตชายแดนอาจเป็นสนามทดลองใช้โดรนได้ทุกเวลา ทิศทางต่อไป ไทยต้องเตรียมรับมืออย่างไร เป้าหมาย การประเมินสถานการณ์ มาตรการที่ควรทำ หยุดยิงจริงหรือไม่ ฝ่ายโน้นเติมกำลังอย่างต่อเนื่อง แม้จะประกาศหยุด ต้องมีข้อมูลข่าวกลาง ตรวจจับและป้องกันโดรนและจรวด การยึดคืนพื้นที่ หากฝ่ายโน้นไม่ยอมถอย พื้นที่ชายแดนอาจถูกยื้อหยุดอีกครั้ง กำหนดกติกาชัดเจน ไม่ถอยแม้เวที GBC ปรับแผนที่ใหม่ กัมพูชาอาจผลักดันให้ปรับผัง1ต่อ 2,000 ใหม่ ต้องยืนอยู่ใน GPS ดิจิทัลแผนที่ร่วม บทบาทจีนและอเมริกา ตัวแปรที่ไม่ควรมองข้าม จีนอาจคุมเบื้องหลังไม่ให้กัมพูชายิงพลเรือน แม้จะมอบ PHL-03 และ KS-14 แล้ว แต่หากใช้อาวุธผิดเป้า จีนก็เสี่ยงโดนตำหนิ อเมริกาต้องการเสริมภาพลักษณ์ในภูมิภาค ติดตั้งฐานหรือเครือข่ายผ่านเวที UN อาจมองว่าเข้าได้มากขึ้นหลังจีนถูกเบี่ยงออก ข้อสรุปจุดตัดที่อาจกำหนดอนาคตชายแดน ปืนหรือจรวดใหญ่เป็นอันตราย แต่โดรนคือหนามแหลมที่แทรกซึมเงียบ และอาจจุดชนวนการสู้รบรอบสอง หากฝ่ายโน้นเปิดศึกใหม่ด้วยโดรนหรือนักรบระยะไกล ไทยควรมีแผนรับมือตั้งแต่วันนี้ เกมยุทธศาสตร์ครั้งนี้ไม่ได้จบแค่ในสนาม แต่จะถูกตัดสินในเวทีทูตและสื่อโลก สรุปคำพูดส่งท้าย ถ้าอีกฝ่ายคิดจะใช้โดรน พุ่งจรวด และยึดคืนแขนขาไทย ไทยต้องไม่ยอมเสียที ต้องมีมาตรการตอบโต้ และต้องชัดว่า เราจะไม่ปล่อยให้ใครยกเครื่องหมาย หรือใหม่ได้ง่ายๆ ในชายแดนไทย ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ หากเห็นว่าบทวิเคราะห์นี้มีประโยชน์ ติดตาม Hey Lao ได้อีกเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับ